เอาละครับคู่นี้นะครับคู่มวยหลังตาค่อยๆขยับเข้าไป
ชนะเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับที่ราชดำเนินปีนี้ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับแชมเปี้ยนแต่ว่าได้คู่ชิงแชมป์ว่างแล้วนะครับเอาบัลลังก์แชมป์ครับ ขวากับด้วยกัน จีรศิลป์ศิละรัศกุลครับชี้ขาด
เสือดำอุ้ย
ฟอร์มการชกก็ถือว่าดีวันดีคืนพยายามจะเบียด
คนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่แน่ครับ
ขอบพระคุณครับ
พลายทองคำก็ต้องใช้ยังไม่เร่งไม่รีบนะครับ
วัดกันนอกกับในครับพลายทองคำนี่มวยเข่าครับแต่ว่ายังยังในการแต่ละสดช่วงแรกนะครับทาง True for You
อือหือ มา โอ้ยักเอากำปั้นคืนเหมือนกันครับพลายทองคำเอาใน
ยกนี้น่าจะผ่าน อ่าแล้วก็นี่ครับหักเททิ้งไปสักทีหนึ่งครับ จังหวะเตะแล้วก็รอเกี่ยวอยู่แล้ว
ราชดำเนินบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่ดูว่าเกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับโดยเฉพาะพลายทองคำ พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่าดูจังหวะการกดแขนไล่แขนนะครับตรงๆที่แม่นด้วยนะครับเสือดำ
อ่ะหมัดแม่นเลยนะครับแต่ว่าต้องออกให้ต่อเนื่องครับอ่าต่อยได้ทีนึงนี่พลายทองคำบอกมามาครับมาแลกเข่ากันใกล้ๆครับพยายามจะดึงเสือดำให้
ตอนนี้ มากลางเวทีครับมาดวลดวลเพลงเข่ายกเสียบนี่ครับมายัด มาเสียบแล้วข่าไว้ด้วยเอ้าตอนนี้วงในครับ
มาดูว่ามีจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงโต้คืนหนักๆเหมือนกันนะครับเสือดำแต่ว่าต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับพลายทองคำนั้นเดินตลอดอยู่แล้วมั่นอกมั่นใจนะครับวงในโอ้ตีกันไม่ถนัดแล้วครับ
อ่ะบูบูกับบุญล่ะครับ ประเภทหายใจรดต้นคออย่างเดียวก็ต้องมุมแดงครับ อ่าหลัก
อือหือนี่ครับมากระโจนโยนเข่าเข้าไปครับอ้าวอ่าตอนนี้สงครามเข่าวงในครับอืมดูมาเสือดำออกมาเนี่ยมาแบบปิด <laughs> เอาจนได้ ต้องรับตักเกาเหลียนจะแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเค
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาชิงเดินด้วยนะครับเสือดำไม่กลัวนะครับอีแข้งในจะขึ้นบนยังขึ้นไม่ได้เอาละครับวงในนี่ไล่แขนกันอยู่ตีดูจังหวะการแทงเข่าดูว่าเริ่มเปิดเกมเร็วขึ้นมาเหมือนกันโอ้เสือดำ
ครับ เดินเหมือนเดิมครับพลายทองคำอ่าประชิดติดตัวอย่างเดียวอย่าไปอยู่ห่างเดี๋ยวเหลียวออกทะเลเดี๋ยวหลงทางครับอ้าววงในตีคืนมาครับเสือดำตี
ต้องชนให้เร็วนะครับพลายทองคำทีมงานต้องตั้งเดินอย่างเดียวเอามาดูจังหวะการจับเสือดำล็อก
มาตอนนี้เสือดำนี่โอ้ยมีศอกนำไปก่อนด้วยครับพลายทองคำอ่ะยังไงครับตอนนี้วงในโอ้โหเหลี่ยมจับเหลี่ยมกระชากครับ
เอาละครับสู้ยิบตาเหมือนกันนะครับโอ้ยนี่นะแต่ว่าต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับขยับเข้าไปพลายทองคำดูว่าทีมงานนั้นสั่งเดินชนอย่างเดียวอยู่นอกนี่หลักเหลี่ยมดูว่าจะเป็นรองเอาละครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในไปเรื่อยอาศัยรูปร่างที่ได้
ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายแอปพลิเคชันพรายทีวีคลองสวนภูริ
ทองคำนั้นเบียดติดตลอดนะครับพยายามจะชนเข้าไปล็อกเอาไว้ ตีวงในโอ้ย
เปิดช่องไฟไม่เว้นไม่เว้นวรรคเลยครับเอาอ้อมาสอกเข้าไปครับ วงในล็อกตบไว้ก่อน อ่ะลากซ้ายมาจากยโสธรครับเสือดำ แทงเข่าก็อาจจะทำ
ไปที่มุมแดงครับพลายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์เชียงใหม่ยิมโอ้โหวันนี้มาคว้าชัยไปสุดสวยเลยครับ พลายทองคำสิทธิ์ ไทยแลนด์เชียงใหม่ยิมนะครับ อือหือวันนี้อ่าโชว์ฟอร์ม